ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง การวิ่งเท้าเปล่านะ เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะว่า เทคนิคการวิ่งวิ่งยังไงเนาะ เริ่มเลยฮะ การวางเท้านะไม่ต้องยกสูง ไม่ต้องยกขนาดนี้ไม่ต้องดีดมาก เลียดไปเลย เลียดพื้นไปเลย แขน ไม่ต้องสูงขนาดนี้ แขนอยู่ประมาณเอว ตัวตรงๆนะไม่ต้องสะบัดซ้ายไม่ต้องสะบัดขวา ตัวตรงๆไปเลย แอนอกนิดนึง ไม่ใช่ก้มงี้นะแอนแค่อก ไปนะ ไหลๆฮะอย่านิ่ง เน้นรอบขารอบขา ง่ายๆครับเน้นรอบขา เราก้าวยิ่งยาวยิ่งกระแทกยิ่งเหนื่อย สับไปเรื่อยสับอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูเขาวิ่งจบรอบขาอยู่ที่เท่าไหร่ ลองสักโลหนึ่งไป เทคนิคประมาณนี้ฮะประมาณนี้ดู ไม่ต้องก้าวยาวนะเน้นรอบขา ตอนนี้รอบขาอยู่ที่219นะ สับอย่างเดียว สับพับสับแขนเนี่ย พายเรือพายเรือ ใช้แขนสะบัดช่วย ตัวตรงๆครับอย่าเอ็น ย่อเข่านิดหน่อยครับ ย่อเข่าเพื่อให้เข่าของเราเป็นโช้ค ยึบยึบยึบดู ย่อย่อย่อครับ อย่าแข็งอย่างนี้ ลำตัวแข็งตรงแต่หัวเข่าย่อ สับนะไม่ต้องก้าวยาวไม่ต้องนี้ นี่พอ ปั๊บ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 สับอย่างนี้ ต้องฝึกให้ชินนะฮะ ย่อๆครับย่อๆ มีสมาธิ อ่ะ1 โลจบ เพจ544รอบขา217 ครับสรุปแล้วก็คือ เน้นรอบขา ให้เกิน190อะ200บวกอะ <laughs> ให้เกิน200ได้200ได้ยิ่งดีเลยแต่สำหรับมือใหม่ก็190คือสับอย่างเดียวอะนะครับรองเท้าแตะก็เหมือนกันครับ ตัวนี้จะช่วย เพิ่มรอบขาสำหรับการวิ่ง รองเท้าแตะด้วยรองเท้าผ้าใบอะไรทั้งหลายเลย วันละ3โลวันละ5โลสับให้ไวอะ แล้วรอบขามันจะมาเองมันจะชิน พอเราไปใส่รองเท้าแตะไปใส่ผ้าใบเดี๋ยวรอบขามันจะมา ฮะ ไม่ว่าใครใส่แต่รองเท้ารอบก็ขายประมาณ180ลองมาวิ่งเท้าเปล่าแล้วสับอย่างเงี้ย สับให้ รอบขา200บวกตลอดอะสัก3โลวันละ3โลอะ รอบ ลองไปใส่ แตะดูมันเพิ่มขึ้นมา โอ้ ร้อน ครับประมาณนี้ฮะ เข่านะเข่าย่อย่อย่อ อย่าไปแข็ง แข็งนี่กระแทกย่อเหมือนโชกอ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตามตัวตรงแอนนิดนึง แขนไม่ต้องขนาดนี้ประมาณนี้ พายเลยแขนพายเลย ตวัดช่วย เราจะ ไม่ต้องใช้ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ฮะมันเปลืองพลังงาน เราใช้ความเบาเป็นประโยชน์ก็คือสับอย่างเดียว <laughs> นะฮะ ใช้กล้ามเนื้อเอ็นร้อยหวาย ฝึกให้ชินครับ ตัวนี้ช่วยเรื่องรอบขาเวลาเราไปใส่แตะวิ่งอะไรเงี้ย ช่วยได้เยอะเลย นะฮะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อไปปูนปูน